ห้าข้อนี้จะคิดเป็นสี่สิบคะแนนนะคะ
ลดวิชาการสอบ O-Net จาก แปด เหลือ ห้า สร้างความสุขใจให้ทุกคนทุกฝ่าย ผู้ปกครองไม่ต้องกังวลหาที่เรียนเสริมเรียนเพิ่มให้กับลูกๆ นักเรียนก็ทุ่มเทเต็มที่กับ ห้า กลุ่มสาระวิชาที่ต้องสอบแน่นอน จากที่เคยเป็นข้อเรียกร้องมานานหลายปี วันนี้เป็นความจริงแล้ว ไม่ต้องรอแก้ไขกฎหมาย ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่และใช้เวลานาน เริ่มต้นอย่างเป็นทางการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิชาที่ใช้ทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-Net ห้า กลุ่มสาระวิชา แน่นอนต้องเป็นวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ส่วนอีก สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ได้แก่ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วิชาศิลปะ และวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ให้โรงเรียนเป็นผู้ออกข้อสอบและจัดสอบเอง เริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ที่ไม่เปลี่ยนคือผู้ทดสอบยังเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มัธยมศึกษาปีที่ สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก
ข้อดีก็คือเราจะต้องสอบน้อยน้อยครั้งลงน้อยวิชาลงครับสามวิชาที่เพิ่มเข้ามานี่ไม่ต้องอ่านหนังสือครับคือเอาความเข้าใจของตัวเองพอครับคือพวกความสามารถในการเดินวิ่งว่ายน้ำอะไรพวกนี้คือ เราเราต้องฟังให้เข้าใจครับเราไม่ใช่มามานั่งท่องจำครับ
ก็เรามีเวลาในการทบทวนวิชาห้าวิชาหลักมากขึ้นนะ
หนูก็คิดว่ามันดีนะคะ เพราะว่าแบบ มันลดความกดดันลง แล้วก็แบบเหลือเวลาเหลือเวลาอ่านหนังสือมันก็ได้เยอะขึ้น ยิ่งแบบแค่ห้าวิชาอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออ่านได้มากขึ้นมีเวลาเยอะมากขึ้นในการอ่านหนังสือไม่กดดันด้วย
ทำให้เรามีเวลามากขึ้นสำหรับเตรียมตัวไปอ่านสอบทำการบ้านหรือทุ่มเทให้กับสิ่งที่ตัวเองชอบมากขึ้น แล้วก็รู้สึกไม่เครียดเหมือนอย่างสมมติอย่างที่สอบแปดวิชาค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าจะได้ลดภาระการอ่านหนังสือของนักเรียนด้วยอะค่ะ แล้วก็มีเวลาในการทุ่มวิชาที่เป็นวิชาหลักมากกว่า อย่างเช่น พวกคณิตศาสตร์อะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็วิชาที่ลดไป สาม วิชาเนี่ยก็เป็นวิชาที่เน้นการปฏิบัติ ซึ่งมีหลายมุมมองของคำตอบ ถ้าสมมุตินำมาทำเป็นทฤษฎีอะค่ะ สามารถจะทำให้เกิดการโต้แย้งกันได้ว่า อ้าว เราตอบอย่างงี้ผิดเหรอ แล้วมันผิดยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของความคิดเห็นเสียส่วนใหญ่
เป็นผลดีกับเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กจะสามารถลดภาวะการตึงเครียดก่อนสอบได้จาก แปด เหลือ ห้า เด็กก็คือจะอ่านหนังสือน้อยลง แล้วก็จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้น เสริมสร้างวิชาที่เขาถนัดมากขึ้น นอกเหนือจาก ห้า วิชานี้
คิดว่า ดีขึ้นเยอะ เพราะว่า หนึ่ง ลดภาระของเด็กนะคะ คือเด็กไม่ไม่เครียดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ในห้าวิชาหลักเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นวิชาสำคัญที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้ ก็ยังว่าว่าน่าจะใช้ได้
สามกลุ่มสาระวิชาที่ไม่ต้องจัดทดสอบระดับชาติเป็นไปตามประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐคือให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือสพทและสถานศึกษาไปดำเนินการสามเรื่องและผู้เรียนยังเป็นหัวใจสำคัญเหมือนเดิม หนึ่ง ให้สถานศึกษาเป็นผู้ประเมินโดยครอบคลุมการประเมินความรู้ทักษะกระบวนการและการประเมินคุณลักษณะ สอง ให้ความสำคัญกับการประเมินภาคปฏิบัติและ สาม ประเมินทั้งสามกลุ่มสาระวิชาจะต้องสอดคล้องกับลักษณะธรรมชาติของวิชาตลอดภาคการเรียนหรือปีการศึกษา
คือว่าเด็กก็จะไม่เกิดความเครียดด้วยนะครับ เพราะว่าลดจาก แปด เหลือ ห้า ใช่ไหมครับ เด็กก็ไม่ต้องอ่านอีก สาม วิชานะครับ เพราะมองว่า สาม วิชาเนี่ยนะครับมันเป็นวิชาที่เป็นปฏิบัตินะครับ เด็กเขาเรียนวิชาในส่วนของศิลปะนะครับ การงานอาชีพ แล้วก็ในส่วนของพนามัยเนี่ย โดยเวลาเรียนในโรงเรียนเนี่ยครับมันในเรื่องของการปฏิบัติมากกว่านะครับ แต่เมื่อสอบจริงเนี่ยนะครับนักเรียนต้องสอบในส่วนของเรื่องที่เป็นทฤษฎีนะครับ ซึ่งเด็กอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนี้เท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในห้องเรียนสังเกตดูนะว่าเป็นการปฏิบัติมากกว่านะครับ ซึ่งพอเด็กเนี่ยครับบางคนเก่งปฏิบัติมาก แต่ทฤษฎีเนี่ยครับก็อาจจะรู้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งบางครั้งเองข้อสอบก็ออกอาจจะออกในแนวทางที่เด็กไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องยากนะครับ พอทำคะแนนมาแล้วเด็กก็รู้สึกเครียด
คือเด็กเขาได้ประโยชน์เขามีเวลารีแลกซ์มากขึ้นนี่คือผลประโยชน์ของผู้เรียนใช่ไหมเขาคือคนสำคัญอย่างนี้ผมเห็นด้วยทีเดียว
คิดว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเป็นเรื่องของการบริหารเพื่อการพัฒนาคุณภาพ เด็กจะได้มีเวลาเต็มที่ในการที่จะไปสอบ ห้า วิชาหลัก ซึ่งได้แก่ทฤษฎีทั้งหลายของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคม ภาษาต่างประเทศ และก็ภาษาไทย ส่วนในวิชา สาม วิชานั้นเป็นวิชาที่มีสองส่วน คือส่วนที่เป็นความรู้เชิงทฤษฎี และเป็นส่วนที่เป็นทักษะภาคปฏิบัติ ก็น่าจะให้โรงเรียนเขาทำ เพราะว่าเราสามารถวัดกระบวนการได้ทั้งสอง สองส่วน ในขณะที่บางสิ่งที่เป็นทักษะกระบวนการเนี่ยใช้ข้อสอบวัดเนี่ยมันไม่สามารถจะวัดได้ตรงกับความเป็นจริง
ไหนๆก็สร้างความเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาไทยสร้างความสบายใจให้กับผู้ปกครองและนักเรียนแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการประเมินโครงงานภารกิจงานหรือชิ้นงานทั้งงานกลุ่มและบุคคลของนักเรียนจะต้องหลอมรวมทั้งความรู้ทักษะกระบวนการคิดการแก้ปัญหาเพื่อทดแทนการจัดสอบหรือทำข้อสอบ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ถูกใจและถูกต้องไปพร้อมกันที่มากกว่านั้นคือช่วยกระตุ้นการจัดการเรียนการสอนของครูและโรงเรียนให้สอดคล้องกับการปรับโครงสร้างหลักสูตรครั้งสำคัญด้วยเช่นกัน
มาถึงช่วงที่สามของรายการนะคะ หัวใจสำคัญที่เราพูดถึงค่ะ การที่จะให้เด็กๆนั้นนะคะ เขาได้เรียนรู้เพิ่มทักษะผ่านกิจกรรม ดังนั้นตัวกิจกรรมเองมีความสำคัญทีเดียวในการที่จะเลือกนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ เรามีผู้ร่วมรายการอีกสามท่านด้วยกันนะคะ ขออนุญาตที่จะแนะนำค่ะ ท่านแรกอาจารย์ธัญญาเรืองแก้ว รองผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ท่านที่สองนะคะ ดรสุภาพรกิติรัชตานนท์ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลแล้วก็สุดท้ายนะคะ ดรปรีชาชื่นชนกพิบูล ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากศนค่ะ กราบสวัสดีทั้งสามท่านนะคะ ค่ะ เรียนถามนะคะ ท่านรองธัญญาก่อนเลยว่าวันนี้เองวิธีการที่จะคัดเลือก best practice ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เรามีวิธีการมีกระบวนการยังไงคะ
ครับตอนนี้ กิจกรรม เกี่ยวกับเรื่องของการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ก็ดำเนินการมาประมาณสักสามเดือนแล้วนะครับเราเริ่มเมื่อประมาณวันที่สองพฤศจิกาขณะนี้ก็เข้ามาสู่เดือนที่สามของการดำเนินการ ส่วนเรื่องของกิจกรรมเพิ่มเวลารู้นะครับ ใน สี่ เอช นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะทางสมอง
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนนี้ท่านรัฐมนตรีก็เป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับ
อืม
ตอนนี้เราก็พยายามที่จะพัฒนาในส่วนนี้ในในส่วนของส่วนกลางเราก็พยายามที่จะนำกิจกรรมที่ หน่วยงานต่างๆที่ส่งมาให้เรามาสังเคราะห์เพื่อที่จะเพิ่มเติมในเรื่องกิจกรรม สี่ เอช โดยเฉพาะ
อ่า
ในเรื่องเกี่ยวกับ H ให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนในกิจกรรมที่สองที่เป็นกิจกรรมที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ดำรงชีวิตแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องทักษะชีวิตนะครับในส่วนนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วโรงเรียนก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิต ของเด็กอยู่แล้วที่อยู่ในโรงเรียนของเรา
ค่ะ
ในกิจกรรมที่สามเนี่ยนะครับที่เป็น H ที่สามเนี่ยเป็น Hand ซึ่งเป็นการลงมือทำเราอยากเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการลงมือปฏิบัติของเด็กมากๆซึ่งตอนนี้ โรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนประถมของเราเนี่ยทำได้ดีนะครับ
อ
โรงเรียนในื
ม
ระดับประถมทำได้ดีมากนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกิจกรรมที่จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ ด้านเกี่ยวกับร่างกายนะครับก็เป็นสุขภาพกายนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ย
ค่ะ
โรงเรียนก็ส่วนใหญ่ทำอยู่แล้วนะครับในรูปของชุมนุมชมรมต่างๆนะครับแล้วก็เราก็อยากให้
อืม
มีกิจกรรมใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆเข้าไปเสริมในส่วนที่เป็นชุมนุมชมรมอันนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ เรามีหัวใจสำคัญไหมคะว่าเกณฑ์การคัดว่ากิจกรรมจะต้องก่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์หรือจะต้องเป็นยังไงคะ
ครับ ครับคือในสาม พันแปดร้อยสามสิบเอ็ด โรงที่ปฏิบัติอยู่ณขณะนี้เราคิดว่าในสี่กิจกรรมที่ผมได้นำเรียนไปแล้วทั้งหมดเนี่ยโรงเรียนน่าที่จะมีตัวอย่างดีๆนะครับ
อืม
มีมีแบบอย่างที่จะเป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆที่จะ นำเอากิจกรรมเพิ่มเวลารู้ของเราไปใช้นะครับในอนาคตต่อไปไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นที่
อืม
สามพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด โรง
อืม
นะครับที่จะมีโรงเรียนเพิ่มขึ้นอีกประมาณหมื่นกว่าโรงนะครับหรือจะมีกิจกรรมที่โรงเรียนในสังกัดอื่นๆนำไปใช้ก็สามารถที่จะนำกิจกรรม
อ๋อ
เพิ่มเวลารู้ของเราไปใช้เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีการคัดเลือกนะครับการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆที่ดีๆของโรงเรียนเนี่ยเอามาใช้นะครับในส่วนที่เรากำหนดเกณฑ์เอาไว้เนี่ยเรากำหนดเอาไว้ประมาณห้าเกณฑ์เกณฑ์แรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์
อืม
ในส่วนที่เป็นความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเรามองว่าถ้าโรงเรียนเอากิจกรรมของที่อื่นมาแล้วก็มาต่อยอด นะครับก็ได้หรือว่าอาจจะคิดขึ้นเองมีความแปลกใหม่ที่ไม่เหมือนใครอันส่วนที่สองเนี่ยกิจกรรมนั้นจะต้องเชื่อมโยงกับองค์ความรู้
ค่ะ อืม
ต่างๆที่โรงเรียนจัดอยู่แล้วนะครับหรือเป็นประสบการณ์นะครับในห้องเรียนต่างๆหรือผลการใช้ร่องรอยของการใช้ที่เอากิจกรรมนี้นะครับนำไปใช้ อันที่สามก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่โรงเรียนคิดขึ้นมาเพื่อเวลารู้เนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันหรือเปล่า
อืม
ส่วนที่สามก็เป็นประโยชน์ของกิจกรรมเพิ่มเวลารู้แล้วสุดท้ายนะครับเราอยากให้ กิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดเนี่ยมีผู้ที่เขาจะมา เอาไปใช้เพิ่มเติมหรือรับรอง
ค่ะ
นะครับหรือเอาไปเผยแพร่แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับซึ่งเราก็จะพัฒนาในส่วนนี้ไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าเกณฑ์ข้อสุดท้ายเนี่ยมันจะหนักไปนิดนึงว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยต้องได้รับการยอมรับหรือได้รับการรับรองเราถึงจะมีการเผยแพร่
อ๋อ อืมๆ ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้สพฐเราก็จะดูแลต่อไป
ดังนั้นเนี่ยผู้ปกครองไม่ต้องห่วงตัวนักเรียนเองไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะแล้วแต่ละพื้นที่เขาจะมาจัดบริบทแตกต่างกันไป
ครับ
กิจกรรมแตกต่างตามบริบทก็จริง แต่มีเกณฑ์เป็นแกนที่จะยึดหลักอยู่นะคะว่ากิจกรรมนั้นควรจะต้องเป็นอย่างไรบ้างอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับฮะ
นะคะ ที่ในส่วนของโครงการสอนเสริมโดยติวเตอร์ผ่านทาง ดี แอล ไอ ที ค่ะ อยากให้ดอกเตอร์สุภาพรเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่าตรงนี้เข้ามามีส่วนช่วยยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของโครงการนะคะเราใช้ ใช้ชื่อโครงการว่าโครงการสอนเสริมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ สอนเสริมเติมเต็มความสุขนะคะ
ค่ะ
ในในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยอย่างที่ทางทางสบสได้เอ่ยไปนะคะ เราเกรงว่า ครูอาจจะสอน ไม่ครบ
อืม
หรืออาจจะอยากจะเสริมความรู้ให้กับเด็กนักเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์โดยเฉพาะในเรื่องของ O-Net นะคะ เราก็เลยจัดทำ บันทึกเทปครูที่สอนดีสอนเก่งจากทั่วประเทศนะคะในห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้
อืม
จริงๆแล้วเราทำทุกชั้นแต่ว่าณขณะนี้ที่เราเรา ถ่ายทอดทางช่องทาง ดี แอล ที วี สิบสี่ นั้นเราใช้ สอนเสริมในชั้นระดับป สาม
อืม
ปหก มสาม และมหก นะคะซึ่งเรา
ค่ะ
กำหนดสอนเสริมตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นะคะตารางเราจะสอนในวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากประธานมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมนะคะถ่ายทอดทางช่อง ดี แอล ที วี สิบ ช่อง สิบสี่ นะคะ
อืม
ในวันเสาร์เราก็จะ ถ่ายทอดนะคะครูที่สอนดีสอนเก่งเนี่ยใน ชั้นป สาม กับป หก ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเป็น
ค่ะ
ชั้นปม สาม กับม หก นะคะโดยใช้เวลาช่วงช่วงบ่ายนะคะ
อืม
ใช้เวลาช่วงบ่าย นะคะ ตอนเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายทั้งเช้าทั้งบ่ายนะคะในวันเสาร์วันอาทิตย์
ค่ะ
นะคะนี้อันนี้เป็นการสอนเสริมเติมเต็มนะคะในในส่วนที่เราคิดว่า
อืม
ใน ตัวชี้วัดหรือในเรื่องในสาระที่ ที่มีความจำเป็นที่ครูจะต้องเติมให้กับเด็กนักเรียนนะคะเพราะว่าเราจะวิเคราะห์จากผลการสอบ O-Net ของปีที่แล้วว่าในสาระไหนที่
อืม
ที่ผลมันต่ำนะคะผลมันต่ำแล้วก็คัดเลือกครูที่มาเอามาสอบบันทึกเทปแล้วก็ถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ เออคือคัดครูดีครูเก่งมา มาให้
ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าจริงๆแล้วโรงเรียนในสังกัดสพฐเองเนี่ยจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนควบคู่คือไปพร้อมกับครูต้นทางเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ในส่วนของโรงเรียนขนาดเล็กนะคะก็จัดการเรียนการสอนโดยใช้
ค่ะ
โรงเรียนต้นต้นทางที่โรงเรียนวังไกลกังวลนะคะแล้วก็
อืม
ใช้ ครูครูปลายทางก็จะจัดกิจกรรมร่วมกับครูต้นทางนะคะแล้วก็เสริมในช่วงภาคบ่ายนะคะมีการสอนเสริมในภาคบ่ายเช่นเดียวกัน
ค่ะ พวกตารางอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ
นะคะ
จะสามารถไปดูไปตรวจสอบได้ยังไงคะ
นอกจากช่องช่องทาง ดี แอล ที วี สิบสี่ แล้วนะคะเรายังไปถ่ายทอดในช่องของ ดี แอล ไอ ที คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ไอ ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
อืม
นะคะตรงนั้นเนี่ยผู้ปกครองก็สามารถที่ จะดาวน์โหลดเข้าไปใช้สอนเสริมเด็ก
อ๋อค่ะ
ที่บ้านได้เลยค่ะไม่ไม่จำเป็นต้องไปที่ช่อง ดี แอล ที วี สิบสี่ นะคะเราไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ไอ ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ผู้ทั้งผู้ปกครองทั้งครูก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาสอนเด็กได้เลยนะคะ
ดังนั้นเนี่ยที่บอกว่าจะต้องไปเสียเงินเรียนพิเศษอะไรแพงๆ ไม่ต้องเสียหรอกตรงนี้ช่วยได้เลย
ตรงนี้ค่ะโครง ใช่ค่ะโครงวัตถุประสงค์ของเราวัตถุประสงค์หนึ่งคือเพื่อลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองที่จะไปติวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาติวเองได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ เพราะว่าครูที่มาเนี่ยคือเป็นครูที่เราคัดมาแล้วว่าสอนดีสอนเก่งในห้ากลุ่มสาระเรียนรู้หลัก
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะไปตรงสอดคล้องกับสิ่งที่สทศเขาต้องการทดสอบ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่า ดังนั้นก็เป็นช่องทางทั้ง
ถูกต้องค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ไอ ที ดอท เอ ซี ดอท ทีเอช
ที เอช
นะคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ในในในอีกนิดหนึ่งค่ะ นอกจากที่ เราจะ สอนในช่วงระหว่างวันที่ สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เนี่ย
ค่ะ
เรายังมีโครงการที่ร่วมกับกศนนะคะร่วมกับกศน เราก็ทางสพทก็ส่งครูในระดับประถมนะคะ มาเข้ากับโครงการของของกับกศนที่จะถ่ายทอดใน etv ระหว่างวันที่ แปด กุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยก็ทางทางกศนเขาจะจะ
ค่ะ
ได้นำเสนอนะคะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะทางกศนนะคะ ทางดรปรีชานะคะ จะได้เรียนถามค่ะ คือเรียกว่าเรามีทุกช่องทางนะ เรามี etv ให้ด้วย อ่ะ ในส่วนของ etv ค่ะ อยากได้ทางกศนนะคะ ได้ให้รายละเอียดด้วยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ นับว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของการศึกษาไทยนะครับที่นำเทคโนโลยีมาใช้ให้ถึงบ้านผู้ปกครองเลยนักเรียนเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับรายการนะครับ O-Net ที่เราจะนำเสนอวันที่ วันที่แปดนะครับถึงวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามีจุดมุ่งหมายก็คืออยากจะให้เด็กเนี่ยนะครับที่ที่มีค่าเฉลี่ยนะครับในการสอบ O-Net เนี่ยต่ำนะครับก็คือมีอยู่ระดับมัธยมศึกษา ปีที่สามเนี่ยมีสี่วิชานะครับได้แก่วิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ ระดับป หกนะครับมีสามวิชานะครับได้แก่วิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะฮะ ที่เรานำเสนออันนี้นะครับเราสามารถดาวน์โหลดนะครับเอ่อเอกสารนะครับทาง ดับเบิลยู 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 นะฮะ อี ที วี ไทย ดอท ที วี ได้นะครับ
อืม
สำหรับ ที่เราต้องทำอันนี้นะครับเพราะว่าเราต้องร่วมมือกับสพทนะครับที่จะต้องดูแลตรงนี้นะครับเพื่อให้ผู้ปกครองเด็กนั้นได้เข้าถึงสื่อจริงๆนะครับแล้วก็เราจะออกอากาศนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย
ค่ะ
นะครับทุกวันนะครับ
อืม
วันจันทร์นี้จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับมสามตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบห้านาฬิกานะครับวันอังคารนะครับเออแล้วก็ไปออกอากาศซ้ำนะครับเเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ
ค่ะ
และออกนะครับวิชาภาษาไทยป หกนะครับเวลา สิบเจ็ดถึงสิบแปดนาฬิกานะฮะเราจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปทั้งเจ็ดวัน
อา
นะครับตามเวลานี้เลยนะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็มีตารางขึ้นให้ที่สามารถจะไปตรวจสอบได้เช่นกัน
อ่าครับ ดาวน์โหลดได้เลยครับดาวน์โหลดทางเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
ค่ะ
อี ที วี ไทย ดอท ที วี เลยนะครับ
ค่ะ แล้วช่องทางการเผยแพร่ก็เรียกว่าครอบคลุมมากๆเลยนะคะ
อ่าใช่ครับสำหรับผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าเรา ทาง etv นั้นเรามีถึงแปดช่องทาง
อืม
นะครับที่สามารถ ท่านไปดูรายการนี้ได้เลยนะครับช่องทางแรกคือนะครับอุปกรณ์ เค ยู Band นะครับทาง True นะครับช่องหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ
ค่ะ
ทาง จี เอ็ม เอ็ม แซด นะครับช่องสามร้อยสามสิบสองนะครับ ดี ที วี ช่องที่หกสิบสี่ครับ Central Box ช่องที่หนึ่งร้อยสิบสองครับ พี เอส ไอ ช่องนะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็ ดูย้อนหลังได้นะครับทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ไทย ดอท ที วี นะครับ ได้ได้นะครับแล้วก็ผ่านทางมือถือนะครับสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็ผ่านระบบรับชมนะครับ ไอ พี ที วี ได้นะครับแล้วก็เคเบิลทีวีในท้องถิ่นและรับชมนะครับทางแอปพลิเคชันนะครับในสมาร์ทโฟนนะครับปฏิบัติบน Android นะครับและติดตามข่าวสารข้อมูลได้ทาง Facebook และแฟนเพจนะครับ etv Thailand ครับ
อืม ที่ผ่านมาได้รับเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อเข้ามาเยอะมากครับ
ดรคะ ค่ะ
ครับ ปีที่แล้วนี่ประมาณสองล้านเจ็ดแสน
โอ้โฮ
กว่าคนนะครับ
ค่ะดรสุภาพรล่ะคะ
ฮะ
เสียงตอบรับในในช่วงที่ผ่านมากับความพยายามที่เราจะเพิ่มช่องทางที่จะให้ให้ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงการศึกษาได้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะตอน เสียงตอบรับรับรองเลยค่ะว่าเสียงตอบรับดีมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของ ดี แอล ไอ ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
อืมอืม
นะคะนอกจากเราจะมี เรื่องของครูเก่งๆแล้วเรายังมีเรื่องของสื่ออุปกรณ์อะไรต่างๆเรื่องของไลบรารีเรื่องของหลัก
อา
หนังสืออะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปได้เลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งห้าโมดูลเนี่ยเราเราสามารถที่จะให้คนทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้อย่างยิ่งแล้วนอกนอกจากเมื่อกี้เนี่ยค่ะของของ
อืม อืม
etv ของกศนเนี่ย
ค่ะ
เอ่อเรายังมีในในช่วงที่ เอ่อ เดือนมีนาในภาคฤดูร้อนนะคะเรายังมีกิจกรรมที่จะเป็นการสอนเสริม
ครับ
อา
ในช่วงช่วงปิดภาคเรียนนะคะเพื่อจะเตรียมพร้อมในการเปิดภาคเรียนร่วมกับ
ครับ
อา
สพทร่วมกับกศนเช่นเดียวกันค่ะก็จะเป็นช่องทางทาง
ค่ะอ๋อ
etv
ครับผม
นะคะแล้วเราจะเอาของสอนเสริมของสพทเนี่ยมาใส่ในช่องทางถ่ายทอดทาง etv ด้วย
ครับ
อ๋อ
นะคะก็คือร่วมกันทั้งสองหน่วยงาน
ก็ติดตามได้ทั้งหมด
ได้
ทั้งหมด
เลย
เลยครับ
เลยค่ะทั้งหมดค่ะในตารางเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม
นะคะ
รองธัญญาล่ะคะมองว่ากิจกรรมที่เราที่เราจะให้เด็กๆเขาทำเป็น best practice เหล่านี้เนี่ยนะคะจะเข้ามามีส่วนร่วมอะไรตรงนี้ได้ยังไงคะ
ครับ คือกิจกรรมที่ทำเป็น best practice ในส่วนที่เป็นนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่โรงเรียนจะใช้ในการทบทวนความรู้อยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรมเคสอยู่แล้ว คือโรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะทบทวนความรู้ได้นะครับหมายถึงว่าสิ่งที่เด็กได้ลงมือปฏิบัติไปแล้วนะครับ
อืม
เด็กก็โรงเรียนก็สามารถที่จะชักชวนเด็กให้มา
ค่ะ
ชมรายการต่างๆที่เราได้ออกไป
ค่ะ
เราก็คิดว่า สิ่งที่เรากังวลกันอยู่กับเรื่องของผลการสอบ O-Net เนี่ย มันก็ไม่น่ากังวลถ้าสมมติเรามีช่องทางต่างๆที่จะให้เด็กได้มามารับชมต่างๆเหล่านี้
อืม
คือใช้เวลาอื่นไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียว
ค่ะคือหัวใจของเราวันนี้เนี่ยเราบอกว่าเราพยายามจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงการศึกษาได้ไม่ใช่เฉพาะคนมีเข้าถึงการศึกษาแต่ทุกพื้นที่ดังนั้นช่องทางต่างๆเราทำให้
ครับ ใช่ครับ
ทำให้หมดแล้วฮะ
ครอบคลุม ให้มากที่สุดนะคะค่ะท่านดรปรีชามีอะไรอยากจะฝากไว้กับคุณผู้
ครับ
ครับ
ชมไหมคะ
ก็ฝากไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าตอนนี้บุตรหลานเรานั้นนะครับสามารถรับชมรายการนะครับเพื่อการศึกษาเนี่ยนะครับของ
ค่ะ
etv เนี่ยนะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็เป็นความร่วมมือระหว่างสพทกับกศนเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะเพิ่มช่องทางให้มากขึ้นนะครับถ้าหากท่านต้องการอะไรนะครับหรือว่าจะให้เพิ่มเติมอะไรก็ สอบถามมาทางเว็บไซต์ที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
ค่ะค่ะดรสุภาพรมีอะไรที่อยากจะฝากไว้ไหมคะ
ค่ะอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของทักษะกระบวนการคิดการคิดวิเคราะห์นะคะ เดี๋ยวทางสพทเราก็จะคัดเลือกเนื้อหาแล้วก็กิจกรรมที่ส่งเสริมในเรื่องของกระบวนการคิดนะคะ ใช้ในช่วงสอนเสริมในในภาคฤดูร้อนในภาคซัมเมอร์นะคะค่ะเพราะว่าท่านเลขาเป็นห่วงว่าในเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะกลัวว่าผู้ปกครองจะเป็นห่วงว่าเอ๊ะเมื่อลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้แล้วเนี่ย
ค่ะอืม ค่ะ
กิจกรรมตรงนี้จะหายไปหรือเปล่ารับรองค่ะไม่หายแน่นอนค่ะ
เออ ค่ะซึ่งท่านรองธัญญาก็ได้เน้นย้ำแล้วว่าทุกกิจกรรมต้องถูกคัดเลือกนะต้องมีหลักมีกฎเกณฑ์นะคะดังนั้นจะต้องตอบโจทย์ของสทศในที่สุดให้ได้ด้วยนะคะนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงนะคะค่ะเราได้ฟังมาตั้งแต่ต้นนะคะคุณผู้ชมคะตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะที่ได้พูดถึงแนวทางนโยบายการลดการเรียนเพิ่มการรู้นะคะเรามารับทราบถึงว่าลดไปแล้วแล้วจะไปเพิ่มอย่างไรจะทำอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพช่องทางอื่นๆที่จะช่วยเสริมเข้าไปนะคะทุกองคาพยพสำคัญมากๆในการที่จะช่วยกันยกระดับการศึกษาช่วยกันที่จะพัฒนาเด็กไทยให้มีทั้งความรู้แล้วก็มีทั้งความดีด้วยนะคะวันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ได้มาบอกเล่าให้เราฟังแล้วนะคะหากคุณผู้ชมนะคะมีประเด็นคำถามหรือว่าต้องการที่จะได้ติดตามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมค่ะเข้าไปได้ที่เว็บไซต์
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท โอเบ็กซ์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมถึงสายด่วนกระทรวงศึกษาธิการนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเก้าก็พร้อมที่จะได้รับฟังทุกข้อเสนอแนะของคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังด้วยส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการพิเศษการชี้แจงถึงกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้กับการทดสอบ O-Net ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคุณครูผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักเรียนทุกคนด้วยวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ